สบายดีทุกคน สบายดีตอนแลงๆ ทุกคน หากะจดหนังสือแล้วทุกคน มาแต่โฮงเฮนแล้วกะจดหนังสือหากะแล้ว เฮากะบ่ได้ลงคลิปแบบหลายมื้อแฮงเนาะทุกคน เพราะว่าเฮากะการแบบเฮนจดหนังสือ คือข้อยจดหนังสือกะวานนี้กับมื้อนี้กะแบบหากะแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เฮากะสิมาตำบักหุ่งกินข้าวทุกคน เพราะว่าอยากกินข้าว มาแต่โฮงเฮนแล้วกะเลยสิมาตำบักหุ่งทุกคน นี่มีผักกับเฮากะผักขาทุกคน ผักขาแล้วกะมีหน่อไม้ต้มมานำมื้อนี้ทุกคน นี่คือหน่อไม้ไหลทุกคน ต้มเรียบร้อย เฮาสิมาตำบักหุ่งกันเลยทุกคน เดี๋ยวเฮาสิมาเลาะบักหุ่งก่อน บักหุ่งเฮากะทุกคน มา เดี๋ยวสิเลาะบักหุ่งก่อน ช่วงนี้กะแบบบ่มีเวลาเลยนะทุกคน การนำแบบเฮนจดหนังสือทุกคน วิชาหนึ่ง วิชาหนึ่งอะ ข้อยใช้เวลาจด 2 มื้อทุกคน หมดมื้อหมดคืน วานนี้ก็มาโฮงเฮนแล้วก็จดหนังสือหมดมื้อ แล้วก็คืนนี้ทุกคน ไปโฮงเฮนก็จดหนังสืออีก หากะจดแล้วก็นี่ทุกคน แล้วอยากกินข้าวก็เลยว่าสิมาตำบักหุ่งกิน คือสิได้กินผู้เดียวแล้วทุกคนมื้อนี้ ส่วนบ่าวนนท์ก็เพิ่นบ่กินนำ เพิ่นว่าบ่ อยากไปอาบน้ำเซว่ะ คือมื้อก่อนนั้นก็พาเพิ่นไปอาบน้ำเซแล้วทุกคน ไปฮอดเซแล้วผัดบ่กล้าอาบ เพิ่นว่าแบบบ่มีหมู่นะทุกคน มีแต่อันเด็กน้อยแบบหลายคนอยู่ แต่ว่าอันเพิ่นบ่ลึงเขานะ ก็เลยบ่กล้าอาบ พาเพิ่นไปอาบ แล้วก็ได้กลับมาอีก บ่กล้าอาบ เพิ่นว่าบ่มีหมู่ อยากอาย เฮาก็สิมาเฮ็ดเลาะบักหุ่งก่อน บักหุ่งเฮาก็เลือกเอาหน่วยน้อย หน่วยน้อยที่สุดเลยทุกคน บักหุ่งเฮาปลูกเอง บักหุ่งแบบสดๆ เลย หากะปิดมาแต่กกใหม่ๆ เลยทุกคน ทุกคน บักหุ่งกะพอดีตำ จักมันสิขมหรือบ่ได้ทุกคน เฮาเลือกเอาหมากน้อย <laughs> หมากน้อยที่สุด เพราะว่าเฮาตำกินผู้เดียว ได้กินบ่หมด เฮาสิมาเลาะกันเลยทุกคน นี่เลาะเอาเด้ เลาะแล้วเฮาสิมาขูด มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเส้นขูดเอาทุกคน เพราะว่าอันมันจั่งไวเนาะ เฮาอยากกินข้าวแฮง คือขูดยาก นี่ทุกคน ขูดจากๆ เลย ปิดมาใหม่ๆ เลยทุกคน หมากหุ่งปลูกเอง โอ๊ย เกือบไปแล้วทุกคน เกือบไม่ได้กินแล้ว โอ้ย บ่มีแนวกินทุกคน มีแต่หน่อไม้ต้ม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน่อไม้ทุกคน ก็สิได้กินแต่หน่อไม้ มีต้มแล้วก็แกง หากแกงหน่อไม้ก็หากินหมดนี่ทุกคน ก็เลยสิมาเปลี่ยนกินตำหมากหุ่ง โอ้ย หลายแฮงทุกคน เฮาสิกินหมดอยู่บ่นี่นะ ขูดเอาจนหมดเลยนะทุกคน มันกระเทิน ทุกคน ขูดแล้ว แล้วก็สิได้ประมาณนี้แล้วทุกคน เส้นหุ่งเฮา ป๊าด โอ้โห หลายแฮงทุกคน เยอะมาก เฮาสิกินหมดอยู่บ่นี้ทุกคน กรอบแซ่บ คือกินหมากหุ่งสุกเลยทุกคน เฮาก็สิมาทำการตำเลยทุกคน มันจะเสียเวลา เพราะว่าอยากกินข้าวอะตอนนี้ หมากขิดกะ หมากขิดธรรมชาติ หมากขิดเฮาปลูกเองทุกคน อันนี้หมากขิดแบบแถวบ้านเฮาปลูกแล้วเขาเอามาย่างตากแดดนะทุกคน นี่กะอีแม่ เอามาแต่บ้านอีแม่ เม็ดมันก็สิน้อยๆ แล้วทุกคน มีใหญ่แล้วนี่ <laughs> เห็นอยู่บ่ เฮาสิเฮ็ดตำสิเผ็ดๆ แหน่จักหน่อยนะทุกคน เผ็ดเติบได้หมากขิดนี่ก็ น่าจะพอแล้วทุกคน มากินเท่ากัน นี่กระเทียมนะ กระเทียมทุกคน แล้วก็แป้งนัว เสิร์ฟหลายๆ จั่งแซ่บ เสิร์ฟน้อยแซ่บน้อย เสิร์ฟหลายแซ่บหลาย น้ำตาล ตำกันเลยทุกคน ทุกคน แบบเป็นตาเผ็ดแฮงอะทุกคน เบิ่งหมากเผ็ดนะ บ่อยากสิเว้า เผ็ดๆ มันจั่งแซ่บเนาะทุกคน มะนาว ใส่มะนาวกันจ้ะทุกคน เฮาสิตำแบบ มีได้เสิร์ฟเครื่องหลายนะทุกคน แบบสูตรแบบโบราณ โบราณ แบบตำแบบแถวบ้านเฮาเขาสิตำแบบนี้ทุกคน แถวบ้านข้อยนะ มีได้แบบมีเสิร์ฟเครื่องหลายแต่ก็แซ่บ พอ เดี๋ยวมันสิส้ม แล้วก็น้ำปลาร้าขาดไม่ได้ ดูสิ สิเสิร์ฟจักสามสี่โบ่งเนาะทุกคน ทุกคน แซ่บมาก มา เดี๋ยวสิเสิร์ฟหมากหุ่งกันเลยทุกคน ຍົວະໆ ທຸกคน ตำกินผู้เดียวทุกคน หลายแฮง เฮาสิกินเบิดอยู่บ่ โอ้ย ตำไปนำ น้ำลายแตกไปนำทุกคน โอ้ ทุกคนเบิ่งสีสันหน้าตา แดงแฮง อยู่กล้องแบบเบิ่งคือบ่แดงเลย แต่ว่าตัวจริงแบบโคตรแดงเลยนะทุกคน มา เฮาสิมาซิมกันเลย ซิม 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 ซิมทุกคน แซ่บเลยทุกคน ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะ แซ่บนัวเลย เราสิตักใส่จานเลยทุกคน มา ตักใส่จานเลยทุกคน นี่เสร็จแล้วทุกคน ตำของเรา ป่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปกินกันเลยทุกคนเลย หอมแฮง ไปกินกันเลยทุกคน นี่มาเด้อทุกคน กินตำบักหุ่งนำเดียว นี่ตำบักหุ่งของเรา น้ำลายแตกทุกคน ตำบักหุ่งแบบสูตรโบราณ แถวบ้านเฮาส่วนหลายเขาสิตำอย่างนี้ทุกคน แบบต้องเสิร์ฟเครื่องพิเศษมากมาย แต่ก็แบบแซ่บ มาเด้อทุกคน มากินแซ่บๆ นำเดียว นี่ ลืมเอาติบข้าวมาแล้วทุกคน ผักข่า ข่านี่ก็ปิดเอามาใหม่ๆ สดๆ เลยทุกคน ปลูกอยู่สวน เบิ่งสีสันนะทุกคน ลมฝนนะทุกคน ลมฝนทุกคน ฝนกะสิตก มืดมาก กินกับหน่อไม้ต้มทุกคน มาเด้อทุกคน มากินแซ่บๆ นำเดียว ลมก็แม่นอุปสรรคในการกินของเฮา ฟ้าลมแฮงเลยทุกคน แบบก็อยู่เฮาอันยามหนาวแล้วทุกคน แซ่บแฮง กินกับต้มหน่อไม้ทุกคน คืออยากกินหลายมื้อนะ ตำบักหุ่งทุกคน หาก็ได้โอกาสมาตำคือมื้อนี้ เพราะว่าเฮามีว่าง การนำมาเทศทุกคน การจดหนังสือ มาต่างประเทศละกัน กลุ่มจดหนังสือทุกคน แก้เวียกบ้านนี่ ยังเวียกบ้านอังกฤษเขาทันละแก้แล้วทุกคน เดี๋ยวกินตำยาเขาก็สิไปแก้เวียกบ้านต่อ มีบ้องไก่อ่ะ แซ่บมาก อ่อนๆ ทุกคน มะขามอ่อนๆ เฮ้ย มา บ่ทันได้แกะเลยทุกคน ฟ้าวแฮง ยังซักเครื่องอีก เดี๋ยวเฮากินตำยากะสิไปแก้เวียกบ้านทุกคน แก้เวียกบ้าน <laughs> แก้อันเวียกบ้านแล้วเฮากะสิไปหาซักเครื่องอาบน้ำ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ลม แซ่บ กินแซ่บ กินผู้เดียวก็แซ่บ กินหลายคนแฮ่งแต่แซ่บ แต่กินหลายคนนี่ย่านบ่อิ่ม ผักคะนี่ก็ปลูกเอง หุ่งกับหุ่งปลูกเอง คำใหญ่ๆ มากินนำเดียวเลยทุกคน แซ่บแฮง บ่เลยมา ข้อยสิตำหุ่งสู่กิน บอกเลยว่าข้อยตำแซ่บแฮงทุกคน แสบปาก <laughs> แสบปากเพราะว่ามันเผ็ด <laughs> ว่าสิออกไปคีบเบ็ดอยู่นาทุกคน วันเสาร์วันอาทิตย์ว่าสิออกไปคีบเบ็ด แต่อันฝนมาแล้วทุกคน จักสิได้ไปคีบเบ็ดหรือบ่ แบบอยากไปเสิร์ฟเบ็ดแฮงอะทุกคน แบบแดดๆ แน่ แล้วก็น้ำตามเฮือนามันแบบแห้งๆ แน่ แล้วก็ไปหาเสิร์ฟเบ็ดตามเฮือนาเนาะทุกคน ม่วนแฮง ว่าสิออกวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ <coughs> ไปเสิร์ฟเบ็ดนะ แต่ว่าลมฝนมาแล้วจักสิได้ไปหรือบ่ทุกคน มะนาวมันว่ามันสิดีเผ็ดทุกคน ตอนมะนาว ตอนมะนาว โอ้ย ตอนมะนาวยังแดงนะทุกคน เผ็ดอยู่ นี่ทุกคน กินผู้เดียว ตำเองแซ่บเอง คำใหญ่ๆ มันจั่งสะใจเด้อ คำนี้ป้อนคนดู เดี๋ยวค่อยกินแทน ตำหุ่งกับบักขะ เข้าเดียวแฮงทุกคน หน่อไม้ก็น้อยอ่อนบักใหญ่หนึ่ง หน่อไม้ไหล สุดยอด